พี่น้องครับ มื้อนี้มาเหยียบมาเก็บหอยครับมาเก็บหอยโดนหอยบาดพี่น้อง อุ้ยเสียสื่อเบิดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เดินหอยบาดวิธีนะครับสมุนไพรเบื้องต้นปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือใบสาบเสือหรือผักกระซ้าง ผักกระซ้างบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อเอามายำยำยำครับพี่น้อง ยำมันครับมาใกล้ใกล้ใกล้ครับ ถ่ายใกล้ๆครับ ให้ถ่ายหน้าคนครับยังสี่แม่ ยำยำครับ วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น เฮาบ่มียาเนาะครับห้ามเลือด ใบสาบเสือคือสมุนไพรวิเศษ ผมใส่มากจะหน่อยครับเป็นแผลยัง ห้ามเลือด นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่ง เห็นบ่ หอยบาดครับหอยบาดมานี่ มาเก็บหอยโดนหอยบาดพี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอด แต่ว่าใส่ใบสาบเสือครับพี่น้อง สมุนไพรของเฮา ซอยรักษาได้ ห้ามเลือดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเฮาไปล้างแผล